ปลามันโตแล้วเปิดแมลงให้มันกินบ้างแล้วก็มีผักมีอะไรเอามาโยนให้ปลาตะเพียนปลานิลกินผักบุ้งผักอะไรผักแว่นผักอะไรเนี่ยเอามา โยนให้มันกิน
โอ้แล้วหัวอาหารเนี่ยล่ะพ่อ
หัวอาหารไม่เคยให้หรอกให้แต่ตอนแรกตอนเล็กๆแค่นั้นเอง
อ๋อ
นี่พวกปลา นิล ปลาตะเพียนนี่ไปจับมา ทำเป็นปลาส้มหมดทั้งปลาสวาย
คือบ่อนี้ทั้งบ่อก็คือจะไม่ขายเป็นปลาสด
ครับ ครับ
จะไปขายเป็นปลาส้ม
ทำ ปลาครับ
แล้วทำไมพ่อถึงมีไอเดียที่จะแปลงปลาเนาะเป็นปลาส้มนะครับ
คือเขาว่ากินแล้วอร่อยผมทำดู เอาไปส่งร้านร้านเขาว่าโอ้อร่อยวะ
อ๋อ
<laughs> ทีนี้เขาก็จองว่าเดี๋ยวทำอีกเด้อปีนี้
อ๋อก็เลยแบบไอ้ทั้งบ่อนี้ก็
ครับ
คล้ายๆเอาง่ายๆเลยเหมือนติดจอง
ครับ ครับ
ปลาส้ม
ครับ
แปลว่าปลาส้มของพ่อนี่ต้องรสเด็ดแน่นอนเลย
ครับผม
โอ้แล้วผมจะมีโอกาสได้กินไหมนี่พ่อ
<laughs> ได้ทำมาช่วงนั้น
จ๊ะเอ๋สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการเลี้ยง ปลานะครับ เลี้ยงยังไงให้ประหยัดลดต้นทุน ทำการตลาดกันยังไงนะครับถึงจะได้มีกำไรเยอะๆเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญช่วยกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับการเกษตรที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับกดติดตามกันไว้แล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปเลยจ้า โอ้สวัสดีครับพ่อทำอะไรอยู่เนาะ
ครับสวัสดีครับผมให้อาหารปลาครับ
โอ้ให้อาหารปลาปลาอะไรอีกวะนี่
<laughs> ครับ ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลานิลแล้วก็ปลาสวายครับสวัสดีครับผมชื่อสุทนโต๊ะงามครับ บ้านโคกลาวอยู่บ้านน้อยบ้านกระดิ่งทอง8หมู่8ตำบลช่างปีอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ มีปลานิลปลาสวายปลาตะเพียน ครับ
โอ้พ่อเลี้ยงรวมกันงี้เลยเหรอครับพ่อ
เลี้ยงได้ปีหนึ่งแล้ว ครับ
ไอ้ปลานิลปลาสวายนี่มันเป็นปลากินพืชหรือกินสัตว์เนี่ย
แต่ปลาสวายนี่กินโอ้โหกินทุกอย่าง
ไอ้ กินทุกอย่าง
พืชก็กินนะ
อ๋อ
พืชก็กิน
โอ้ดูนะครับผม
แมลงก็กินดัก
แมลงก็กิน
ครับ
พ่อเลี้ยงมาได้ปีหนึ่งแล้วใช่ไหมครับพ่อโอ้
ปีหนึ่งแล้ว นี่ว่าจะปีนี้เลยจับแปรรูป
ครับ
ขายเป็นปลาส้ม
ครับ
ทั้ง
ทำไมปลามันตัวใหญ่จังเลยพ่อแนะนำการเลี้ยงหน่อยครับว่าพ่อเลี้ยงอันนี้เป็นบ่อดินเนาะพ่อเนาะ
ครับอันนี้เป็นสระ
เป็นสระเนาะครับ
ครับ
อันนี้ลึกเท่าไหร่ครับผมสระนี้
อันนี้ลึกราว3 เมตร ครับ
3 เมตร
ครับ
กว้างเท่าไหร่ครับสระใบนี้ครับ
อันนี้ก็ราว20มั้งนี่20
20คูณ 30แล้วเนาะพ่อประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
โอ้โห เป็นปลาน้ำลึกไอปลาที่พ่อเลี้ยงนี่เป็นปลาน้ำลึกเหมือนกันเนาะ
ครับนี่ปลาน้ำลึกครับ ทั้งจาระเม็ด
โอ้ดูเยอะแยะเลยนะครับผม พ่อครับไอปลาพวกนี้พ่อให้อาหารยังไงครับให้บ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยอันนี้คือปลามันโตแล้ว
อืม
เปิดแมลงให้มันกินบ้างแล้วก็มีผักมีอะไรเอามาโยนให้ปลาตะเพียนปลานิลกินผักบุ้งผักอะไรผักแว่นผักอะไรนะเอามา
อืม
โยนให้มันกิน
โอ้แล้วหัวอาหารเนี่ยล่ะพ่อ
หัวอาหารไม่เคยให้หรอกให้แต่ตอนแรกตอนเล็กๆแค่นั้นเอง
อ๋อ
นี่พวกปลานี้
อันนี้แค่เอา หัวอาหารมาอ่อยโชว์เขาเนาะว่าตัวขนาดไหนแล้วเนาะโอ้ย
อ่อย คาโช ครับโช
นี่เลยนะครับ
ครับ
ไอ้ไฟเนี่ยพ่อ
ไฟล่อแมลงครับ
ไฟหม้อแมลงไอ้หลอดสีม่วงอะพ่อ
ครับ ครับสีม่วง
อ๋อทำไมพ่อคือเลี้ยงปลาได้ง่ายแท้พ่อ
ครับ ครับ
ก็คือตอนเล็กเราให้หัวอาหารบ้าง
ให้มันโตไวให้มันกินพวกแมลงพวกอะไรได้
อืม ครับ
คือให้สักเดือนหนึ่ง
ครับพอโตมานิดนึง
ครับ
พอโตมาได้พ้น1 เดือนแล้ว
ครับ
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้แล้วแล้วก็ไอ้ที่ทำเลไอ้ของปลานิลปลาสลิดมันก็ออกไปกินนู่น มีทั้งปลาสลิดปลาสวายปลานิลปลาตะเพียนมันก็ออกไปกินทางนู้นครับ
อืม ครับ
ก็มีคลองไป น้ำตื้นมีผักมีอะไรมันไปกินนู่น
ครับแต่ว่า แค่พ่อเปิดไฟไอสีม่วงเนี้ยไว้ให้เขาทุกคืนมาพ่อ
ทุกคืนครับมันจะมาเต็มนี่เลยตอนกลางคืน
อืม อ๋อตอนกลางคืนพ่
ครับไป
อเปิดพ่อมาเดินดูนี่เขาจะขึ้นมาเต็มเลยเหรอ
ครับ นั่งมาดู มันก็ไปจิบเอาขาวางอย่างนี้มันก็มาจิก
โอ้
มากัดขา
โอ้ยแน่นอนแน่นอน พ่อครับแล้วไอ้บ่อนี้ครับพ่อเลี้ยงหลายอย่างอย่างเงี้ยเนาะ
เตะ จังหวัด ครับ
แล้วพ่อจะได้จับเมื่อไหร่ครับพ่อ
ก็ปีนี้แหละจับว่าช่วงว่า
อืม
จะเกี่ยวข้าวนี่แหละคือคนสนใจเยอะ
อืม ครับ
ทำเป็นปลาส้ม
อ๋อ ปลาไอ้บ่อนี้
ครับมาแปรรูป ครับ
พ่อจะไม่ขายแบบเป็นปลาสดเหรอพ่อ
ครับไม่
อืม
ปลาตะนิล ปลาตะเพียนนี่ไปจับมา ทำเป็นปลาส้มหมดทั้งปลาสวาย
คือบ่อนี้ทั้งบ่อก็คือจะไม่ขายเป็นปลาสด
ครับ ครับ
จะไปขายเป็นปลาส้ม
ทำ ปลาครับ
เออแล้วทำไมพ่อถึงมีไอเดียที่จะแปลงปลาเนาะเป็นปลาส้มนะครับ
คือเขาว่ากินแล้วอร่อยผมทำดู เอาไปส่งร้านเขาว่าโอ้อร่อยวะ
อ๋อ
<laughs> ทีนี้เขาก็จองว่าเดี๋ยวทำอีกเด้อปีนี้
อ๋อก็เลยแบบไอ้ทั้งบ่อนี้ก็
ครับ
คล้ายๆเอาง่ายๆเลยเหมือนติดจอง
ครับ ครับ
ปลาส้ม
ครับ
แปลว่าปลาส้มของพ่อนี่ต้องรสเด็ดแน่นอนเลย
ครับผม
โอ้แล้วผมจะมีโอกาสได้กินไหมนี่พ่อ
<laughs> ได้ทำมาช่วงนั้น
เออพ่อแล้วถ้าเพื่อนๆเขาสนใจปลาส้มของพ่อเนี่ย พ่อจะมี พอแบ่งปันบ้างไหมครับผม
ได้ครับ
ลองโทรมาถามดูเนาะ
ตรงนั้นเยอะครับโทรมาถามก่อนครับ
ขอเบอร์โทรเลยพ่อ
ครับ 061-154-7093
โอ้โหนะครับ
ครับ
เพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะรับประทานปลาส้มของพ่อทนนะครับ ที่เขาติดจองนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าบ่อนี้ทั้งบ่อก็จองทำเป็นปลาส้ม พ่อคาดว่าจะพอไหมครับเนี่ย
โอ้ไม่พอหรอกคนจองเยอะ
คนจองเยอะนะครับโอ้โห
ครับ
ก็เพื่อนๆสนใจก็โทร มาจิกออเดอร์ไว้ก่อนแล้วกัน
ครับ ครับ
แต่พ่ออย่าลืมของผมนะ
ครับ
ต้องแบ่งผมด้วยนะผมอยากจะลองดู
ครับ ครับ
อุ้ยปลาไหลครับ โอ้ยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ทดลองเลี้ยงก็เลี้ยงดูนะครับ
กลางคืนเนี่ยเยอะกว่านี้อีก
หลักสูตรนี้ก็ น่าจะประหยัดต้นทุนไม่แพงมากเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ อันนี้เลี้ยงแบบง่ายๆ
ครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณพ่อทนมากเลยนะครับที่มาแบ่งปันความรู้ให้อีกแล้วครับผม
ครับผม ครับครับ ครับให้เกษตรกร
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญช่วยกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับการเกษตร ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆ อย่างแน่นอนครับ กดติดตามกันไว้แล้ว ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม ไปเลยจ้า แล้วก็ช่วยกดติดตามไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ